รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จีนแจ่มจ้าน ครั้งนี้นะคะเราจะมาพูดถึงคนบ้าง เราจะมาอธิบายลักษณะของคนกันนะคะ ในเรื่องของอวัยวะบนใบหน้าของเราอ่ารวมถึงการบอกว่าเขาหล่อสวยน่ารักต่างๆ รวมถึงอารมณ์ด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันที่อวัยวะบนหัวหรือบนใบหน้าเราก่อนดีกว่า有一个鼻子
มีจมูกหนึ่งจมูก
有两个耳朵
มีหูสองหู
不可爱สวัสดีค่ะ大家好，欢迎大家观看จีนแจ่มจ้าน
สวัสดีค่ะ
กลับมาเจอกับเพชรธนัธพร อนันต์ธนาเกษมกันอีกแล้วนะคะ ในรายการจีนแจ่มจ้านค่ะ และแน่นอนนะคะ เพื่อนคนจีนที่ส่งตรงมาจากประเทศจีนเลย นั่นก็คือ
แหวนหรือว่าหลีหยาถิงค่ะ สวัสดีค่ะ 大家好
ครั้งนี้นะคะเราจะมาพูดถึงคนบ้าง เราจะมาอธิบายลักษณะของคนกันนะคะ ในเรื่องของอวัยวะบนใบหน้าของเราอ่ารวมถึงการบอกว่าเขาหล่อสวยน่ารักต่างๆ รวมถึงอารมณ์ด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันที่อวัยวะบนหัวหรือบนใบหน้าเราก่อนดีกว่า เริ่มจากสิ่งที่อยู่บนสุด นั่นก็คือผม
ผมนะคะคือโถฝะโถฝะ
โถฝะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ ผมเนี่ยก็ต้องอยู่บนหัวเรา หัวเราเรียกว่าอะไรเอ่ย หัว
หัวคือโถโถ
โถ เหมือนหัวคือโถใช่ไหม แต่ถ้าเป็นผมคือโถฝะ
ใช่ค่ะโถฝานี่คือฝาคือเสียงเบานะคะ จริงๆอ่านเป็นเสียงสีก็ได้ค่ะโถฝาโถฝา
มีผมมีหัวแล้ว ตรงนี้ดีกว่า หน้าผาก
อันนี้คือเอ๋อโถเอ๋อโถ
อืม หน้าผากของพี่เพชรโดนหน้าม้าบังไว้
ใช่ค่ะ
<laughs> ถัดไปค่ะ ลงมาจากหน้าผากหน่อยเป็นคิ้ว
คิ้วคือเหมเหมาเหมเหมา
เหมยเหมา
ใช่ค่ะ
อืม ถ้าจากคิ้วลงมาก็คือตาค่ะ
ตาคือเหยียนจิ้งเหยียนจิ้ง
เอียนจิ้ง ลงมาก็คือจมูก
จมูกนะคะ เราจะพูดว่า鼻子鼻子
ปีจื่อ
ใช่ค่ะ
อืม ปากค่ะ
ปากคือ嘴巴嘴巴
嘴巴
ใช่ค่ะ
ฟันค่ะ
ฟันคือ牙齿牙齿
牙齿อืม แก้ม
แก้มคือ脸颊脸颊
เหลี่ยนเจีย
ใช่ค่ะ
ค้างค่ะ
อันนี้คือ下巴下巴หรือว่า下巴เสียงหนึ่งนะคะ下巴
เสียป้า
ใช่ค่ะ
คอค่ะคอ
คอคืออ่า脖子脖子
ปัวจื่อ
ใช่ค่ะ
ต่อไปนะคะพี่แหวนเพชรจะพูดแบบว่าไม่เรียงกัน แล้วให้พี่แหวนพูดเป็นภาษาจีน ถ้าเกิดใครจำกันได้ตอบตามกันไปด้วยนะ อย่างแรกเลยฟันค่ะ
牙齿
แก้ม
脸颊
ผม
头发
จมูก
鼻子
คาง
下巴
หน้าผาก
额头
ตา
眼睛
คอ
脖子เพชรลืมอะไรไปคะ
เออเพชรลืมอะไรไปอ่ะ
หู
เพชรลืมหู หูภาษาจีนว่า
耳朵耳朵
เอ๋อตัว
ใช่ค่ะ
เมื่อสักครู่นะคะก็เป็น
อวัยวะบนหัวหรือว่าบนใบหน้าเรานั่นเอง
ถัดไปนะคะ ถ้าเกิดเราอยากจะ
อธิบายหน้าของคนนะคะ รูปลักษณะของคน
มีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยที่ตัวแรก สมมุติว่าเป็นผู้ชายค่ะ พี่แหวนจะบอกว่าเขาหล่อ หล่อภาษาจีนพูดว่าอะไรเอ่ย
หล่อนะคะภาษาจีนเราอ่ะพูดแค่พยางค์เดียวนะคะ帅很帅หล่อมาก非常帅หล่อมากมากเลย
สวยล่ะคะ
สวยนะคะอันนี้มันจะมีคำศัพท์เยอะมากแล้วนะคะถ้าเราจะพูดอ่าคำว่าสวยนะคะเราสามารถพูดคำว่า漂亮หรือ漂亮อันนี้คือเสียงสี่นะคะ漂亮หรือ漂亮漂亮亮คือเสียงเบาค่ะหรือว่าเราจะพูดคำเดียวว่า美ก็ได้ค่ะ美อันนี้คำว่า美เรารู้สึกว่าคำนี้มันจะมีความรู้สึกว่าคนนี้ไม่ใช่อ่าสวยตรงหน้านะคะยังแบบมีความสวยในใจแบบนี้ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยพี่แหวนคิดว่าตัวเองเพี้ยวเลี่ยงหรือว่าเหมย
ไม่เหมและไม่เพี้ยวเลี่ยงค่ะ
<laughs> เออเมื่อครั้งที่แล้วเนาะเราได้บอกไปเนาะว่าสัตว์น่ารักอืมคำว่าน่ารักคืออะไรบอกกันอีกทีสิคะ
可爱
可爱
ใช่ค่ะแต่ในภาษาจีนนะคะเราอ่ะชมคนอื่นใช้คำว่าเขอไอ้น้อยมากนะคะ นอกจากเด็กๆเลยนะคะเราจะชมเด็กๆว่าเขอไอ้เขอไอ้แต่สำหรับผู้ใหญ่สำหรับสำหรับวัยรุ่นนะคะหรือว่า คนที่มีอายุเราก็จะไม่ใช้คำว่าเขอไอ้แล้วนะคะ
อืมอย่างพี่เพชรอย่างนี้ก็ไม่เรียกว่าเขออ้ายแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ แบบทุกครั้งอ่ะทุกครั้งนะคะคนไทยพูดคำว่าน่ารักอ่ะพูดคำว่าเขอไอ้กับคนจีนอ่ะเออคนจีนน่าจะรู้สึกแปลกนิดหน่อยค่ะ
<laughs> อืมก็ชมได้อย่างเดียวว่าสวยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะคือจริงๆมีคำเยอะมากที่ชมคนอื่นได้เลยค่ะแต่คำว่าสวยนะคะนี่คือเบสิกค่ะ พื้นฐาน
อืม ถ้าเกิดเราจะบอกว่าเขาหล่อมากพูดว่า
他很帅
เขาสวยมาก
他很漂亮หรือว่า他很美
เขาน่ารักมาก
他很可爱
ถัดไปนะคะเรามารู้จักการอธิบายลักษณะคนแบบอื่นกันบ้างดีกว่านะคะ เริ่มจากผมยาว
ผมยาวนี่คือ长头发
长头发
ใช่ค่ะ长头发หรือว่า长头发ก็ได้ค่ะ
อืมก็คือเรารู้ไปแล้วเนาะคำว่าผมคือโถฝะเราก็แค่ใส่คำว่ายาวหรือว่าฉางไว้ข้างหน้า ถัดไปค่ะมีผมยาวก็ต้องมีผมสั้นผมสั้นภาษาจีนพูดว่า
เราเคยเรียนคำว่าสั้นนะคะที่พูดว่าต่วนใช่ไหมคะทีนี้เราต้องรวมคำเป็นต่วนโถฝะหรือว่าต่วนโถฝะนะคะ
ต่วนโถฝะ
ใช่ค่ะ
ถัดไปค่ะใส่แว่น
ใส่แว่นนะคะคำว่าใส่นะคะอ่าสำหรับของที่ไม่ต้องจำเป็นอ่ะอันนี้ไม่รู้ว่าทุกคนเข้าใจไหมคะก็คือสิ่งของนี้อ่ะคือไม่ต้องจำเป็นอ่ะเราจะใช้คำว่าใต้ ใต้แต่ถ้าเราใส่สิ่งของที่จำเป็นอ่ะเช่นเสื้อผ้าเนาะเราก็จะใช้คำว่าชวนชวนอ่ะ แล้วก็แว่นก็คือเหยียนจิ้งใช่ไหมคะ ใส่แว่นก็คือใต้เหยียนจิ้ง
เดี๋ยวเพชรจะลองอธิบายพี่แหวนดูดีกว่า มองจากตรงนี้
อืม
长头发
อืมผมยาว
戴眼镜
ใส่แว่น
有两个眼睛
มีตาสองตา
有一个嘴巴
มีปากหนึ่งปาก
有一个鼻子
มีจมูกหนึ่งจมูก
有两个耳朵
มีหูสองหู
不可爱
ไม่น่ารัก
<laughs> ล้อเล่น เมื่อกี้เพชรบอกไปว่าพี่แหวนปุ๊กเขออายเพชรไคหวันเซี่ยวนะไคหวันเซี่ยวภาษาจีนก็คือแปลว่าล้อเล่น ถัดไปนะคะ เรามารู้เรื่องของอารมณ์กันบ้างดีกว่าค่ะ อยู่บนใบหน้าของเราเหมือนเดิมเลย ตัวแรกก็คือมีความสุข happy
อันนี้เราจะใช้หลายคำได้เลยนะคะ คำแรกก็คือ开心คำที่สองก็คือ高兴คำที่สามก็คือ幸福คำนี้จะระดับสูงกว่าค่ะ มีความสุขนะคะ幸福อืม
开心高兴幸福
ใช่ค่ะ ปกตินะคะเราจะใช้สองคำแรกนะคะ ก็คือ我很开心我很高兴ฉันดีใจมาก ฉันมีความสุขมาก แบบนี้ค่ะ
อืม ถัดไปค่ะ มีความสุขเนาะก็ต้องตรงข้ามกับความเศร้าความเสียใจ
อันนี้เราจะใช้คำว่า伤心伤心นะคะ เสียใจค่ะ
ถัดไปคือกลัวค่ะ กลัว
กลัวนะคะ แน่นอนค่ะ คือคำว่า害怕กลัวนั่นเองค่ะ
害怕
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าโกรธล่ะคะ โกรธ
โกรธคือ生气
生气
ใช่ค่ะ
อายล่ะคะ อาย
ไอคือ害羞
害羞
ใช่ค่ะ
เบื่อ
เบื่อคือ厌烦
厌烦
ใช่ค่ะ หรือใช้คำว่าฝันคำเดียวก็ได้ค่ะ ฝันหรือว่าเยี่ยนฝัน
อืมเยี่ยนฝานหรือฝาน เดี๋ยวเพชรจะลองทำสีหน้าทำอารมณ์
แล้วพี่แหวนบอกมาว่าเพชรเป็นความรู้สึกอะไรอยู่
ตัวแรกก็คือ
อันนี้เนาะ เสียใจนะคะ伤心
ถูกต้อง ถัดไปก็คือ
อืมโกรธอะไรอยู่อะค่ะ อันนี้คือ生气
ถัดไปก็คือ
บ้าแล้วเหรอ
บ้า ไม่ใช่บ้า
อันนี้คือ高兴
เออ มีความสุข ถัดไปก็คือ
กลัวอะไรคะ อ่า害怕
อืม ถัดไปก็คือ
อายใครเหรอคะ อันนี้คือ害怕
ให้ผ้าเหรอ
โอเค อันนี้คือ害羞
ไห่ชิวเออ ถัดไปก็คืออันสุดท้ายแล้วก็คือ
เบื่อนะคะ ภาษาจีนเราจะพูดว่าเยี่ยนฝานหรือว่าฝานนั่นเองค่ะ
เพชรว่าเนี่ยเพชรสามารถเป็นนักแสดงได้นะ
ใช่ค่ะ เป็นนักแสดงเป็นนักแสดงที่ดีที่สุดเลยนะคะ
ชัดเจนมาก
ของประเทศไทย แสดงได้ทุกอย่าง
บอกให้ทำอะไรทำได้เลย
ใช่ค่ะ
วันนี้นะคะทุกคนก็ได้คำศัพท์มากมายเลยนะคะ ที่สามารถอธิบายลักษณะของคนได้เลยเนาะสามารถเอาไปใช้จริงได้เลยค่ะ
รายการจีนแจ่มจ้านยังมีความรู้ภาษาจีนอีกมากมายเลยนะคะ ทุกคนรอดูกันได้เลยค่ะ วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ 再见。
再见。